นะฮะนาซี กล้องประกบเลย จอในจอนอก
น็อตสามตัวนี่หมดบ่น่าเชื่อ
ฝังได้บ่พะยี่สี เขาฝังออกมาได้บ่ฝังน็อตตัวผูออกมาเชื่อมติดเลย ตัวผูออกมาให้มันดีออกมาสิได้หันน็อตเข้าไป
ตัวนี้เข้าทางในเด้
เออฮะกล้องตัวหนึ่งยิงเข้าไปในกล้องตัวหนึ่ง
ตัวตัวนี้มัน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 เขาเสียบไว้เดียวคือมันหยังเดียวเดียว
เป็นเดือยเป็นเดือยเสียบอืมเดือยเสียบ เอาไข่ตัวดังพะยี่สีอยู่คือบ่เป็นไข่เป็นไอ้น้ำมูเทียนนี้
อ่า
แล้วมีงานดียามไปแรงเด้เท่าไหร่เราเนี่ย
ตั้งกินเบียร์แบบนี้เดี๋ยวไป
กินเบียร์ป๋องเดียวอ้วนเอ้ยลิ้นเบ้าก็บ่รู้เรื่อง
มา
มันยังไงมากินเบียร์เมาไว้ให้
ไม่ ไม่รู้จะได้
แต่กินเหล้าสีนี่ได้อยู่เป็นผมอยู่
ไม่รู้จะได้ไม่รู้จะได้คนซื้อหรือเปล่านะเดี๋ยว เดี๋ยวต้อง
มันนั่นบ่
เดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับ
เสียงอาจจะเปลี่ยนไปครับเพราะว่าไม่สบายรอบที่สอง คนเฮามันเป็นไข่ต่อกันนี่สิ เพราะมันเป็นเราก็ต้องทีมช่วงผมนี่เป็นแล้วก็ต่อกันนี่เลยต่อเป็นต่อกัน
ไม่รู้จะได้เอาไปวิ่งร้านหรือเปล่าครับ
เอออ้วนแบ่งปันไปแล้วน้อยนึงแล้วหางมันหางพายุเฮอริเคน
เดี๋ยวก็ต้องติดตามนะฮะคันนี้นะครับ
<laughs> จามฟิตๆเลยเว้ย
ไม่รัดขึ้นมาจากกันดินนะ
ไม่รู้
อืม
สวยครับกันชนตัวนี้
ที่
ไม่รู้ มาดูสิ
ได้
จะอยู่หรือจะไปครับคันนี้
อืมได้ ที่ได้
นะครับ
ที่ได้เพราะว่าเหล็กประกบมันมันมีแต่เหล็กบางๆ
ก็ต้องรอติดตามนะฮะ
ได้
ได้เหล็กบางได้บ่
พอ
เอาเหล็กของของเก่ามันก็บ่ได้หนาอย่างนี้แหละเพราะงี้ ขอแต่ว่าเขาประกบกัน คัดซี่หางเขาไอเอามาเห็นเราสองท่อนเหมือนกัน บ่เอามาใส่เสียเอางัวมาวะ
งั้นแล้ว
บ่บ่ งัว
เอามา ไม่รู้ ไปเลย
งัวเราจะเอาลูกเด็ก เอาเพราะงั้นโอ้ยบ่แมนงัวกำลังเข่าคอนั่น บ่งัวงัวเมียเราปล่อยงัวมาผู้ใดผู้ใดไปปล่อยงัวให้เรา
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้จะได้
สัตว์ต้นตะขบออกจากหน้าบ้าน
ไม่รู้
เอามาซ้อมแบตครับเพราะว่าเมื่อเช้าได้ชาร์จแบตจอดไว้ประมาณเดือนเกือบเดือนนะ
อันร้านนั้นนั่นที่ไหน
แบตก็อ่อน
ร้านตังกอไอ้อย่างนี้
เพราะว่ามันยังเป็นแบตเก่าอยู่นะใครซื้อก็ได้เป็นแบตใหม่ครับ เดี๋ยวใส่ผ้าใบข้างหน้าให้สวยๆเลย เท่ากันนี่แหละเอาไม่ไม่เอาโผล่เยอะครับโผล่เท่าๆกัน
เก้า
เดี๋ยวจะเอาเหล็กกล่องมาใส่คืน
เออ ตั้งกอ
เอาเหล็กกล่องมาใส่คืน
เออ
ราคาเดิมครับหนึ่งล้านห้าหมื่นบาทนะครับ
ออกจากบ้านคุณช่างเออ
ไม่รู้
ตรงนี้ก็เป็นของแถม ติดฟิล์มให้พร้อมเรียบร้อย ภายใน วี ไอ พี
ไม่
เดี๋ยวเปลี่ยนไฟหน้าให้เป็นหลอดซีนอนครับ
ไม่รู้จะได้ขับ
เตรียมไว้แล้วซื้อมาแล้วหลอดซีนอนหลอดขาวนะครับ
ไม่รู้ ไม่รู้จะได้ไป
ของญี่ปุ่น เปลี่ยนเป็นหลอดขาวให้เลย
เดี๋ยวมารอดูกันครับว่าจะ
แอร์เย็น
เดี๋ยวจะมารอเดี๋ยวมารอดูกันครับว่าจะ จะอยู่
หมดเยอะ
เดี๋ยวมารอดูกันครับว่าจะมา
เหลือข้างบนก็แต่ลมหนึ่งคู่
จะ
ใส่
จะจะขายให้ใครครับ
สองด้าน แต่ลมหนึ่งคู่ แล้วก็ ไฟ เอ่อจรวดนะครับจรวดด้านข้าง ใส่ไฟจรวดให้
ก็เดี๋ยว ไม่รู้จะได้ ไม่รู้จะได้ ขายที่โคราชหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับ
หมวกนะมีหมวกนะ ผมยัง ยังงงอยู่ว่าจะใส่หมวกดีไหม เพราะว่าผมสั่งหมวกมาในราคาหนึ่งหมื่นบาทกับช่างแจ็คแก๊ปซิ่งครับ แจ็คแก๊ปซิ่ง นะครับหมวกหมวกทรงสองชั้นนะครับแล้วมีไฟ มีหมวกมีกระเช้า เต็มเต็มชุดนะครับเต็มสตริงเหมือนรถพี่นนท์น่ะ ผมว่าจะใส่หมวกนี่แหละ ใส่หมวกมันถึงจะหล่อ เดี๋ยวหาเวลาใส่ผ้าใบใส่หมวก ก็ขายในราคาเดิมผมว่าเสมอตัวนะคันนี้ เสมอตัว มามามาเรามาแล้ว พ่อใหญ่คือได้ยินว่าสิได้กินน่องวัว เอามันเป็นงัวอยู่ของจีเลย เดี๋ยวใส่ น่าจะพรุ่งนี้นะเดี๋ยวใส่ ใส่เสร็จก็เดี๋ยวอัพคลิปให้ดูอีกทีครับอีกรอบครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ ทีมงานเยอะแยะ
เจอโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม